ภาพมันสวยเกิน โอ้ ยิงใครไม่ตาย
เดี๋ยวค่อยมาสร้างกัน
เอ้ยมัน movement ง่ายมากเลยนะ ง่ายกว่า Apex อีก
อ่า
แล้วไอ้เด็กนี่มันไปแคมป์อะไรอยู่ด้านบน แล้วมันยิงฟรีเลยเนี่ย
เอามา spawn ต่อหน้าตกใจ
เซิร์ฟเต็มอ่ะ
เติมเต็มเหรอ
เฮ้ยใครเข้ามา
คุณชอบหมูยอใช่ไหมผมยัดตูด
เราไปยึดจุด B ยึดจุด B ได้กล้อง มันจะสบายถ้ายึดจุด
ได้เลย
B นี่ยิงกับ Valorant โอ้ขึ้นโขบช้ามาก
อุ้ยยิงเพื่อนเฉย
แป๊บหนึ่งเปลี่ยนไซส์แล้ว <laughs> มันไม่เหมาะละด่านเนี้ย
ต้องใช้ iron sight เว้ย
เราไม่มี iron sight อะดิ
ไม่มีเหรอ
เออมันถ้าเราแต่งแล้วมันจะไม่มี iron sight ให้อะ เออนี่ไงเล่นง่ายละ อุ้ย
โอ้ยิงมันไม่ทันจริงๆว่ะ
ตายตายหมดตายหมด ตายหมดปืนเราไม่มี recoil เราแต่งมา ได้
กลายเป็นไอ้หนืด
เหนื่อยจริงแล้วกระสุนมีแค่แม็กเดียวกล้อง
เย่
เย่ชนะโว้ย
โอ้โหโคตรดิฟอ่ะ900 500
ไอ้กล้องเฮ้ยกล้องได้เอ็ม
เฮ้ยคิวสุดท้ายคิวสุดท้าย
<laughs> กล้องได้คิว last kill อุ้ยกล้องอย่างตึง
มันคิวสุดท้ายเลย ยังอัดอยู่อีกอะนะ แต่งปืนหน่อยละกันไม่มีไม่ได้ตังค์
โอ้ย
ไม่
ว่าอยู่ไม่ขึ้นกล้องช้าโอ้ย
ไม่ได้ตังค์เลยโบร
ใส่ ใส่ท้ายนี่ใส่ท้ายสไน
เฮ้ยนึกว่ามันตายแล้ว ไอ้กล้องนี่อิมไอ้บุ๊กนี่หว่านั่นเองหาของเกียนไปแกล้งไอ้บุ๊กไป
เฮ้ยเหี้ยโคตรเยอะ
มึงว่าคนดูจะอ้วกแตกป่าวะ
แน่นอนเลย
ไม่เหลือไม่เหลือ
มูเมนต์แบบ เฮ้ยกู reload อยู่ อีบุ๊กอีกแก
เฮ้ยเชี่ยเพื่อนตกใจกู
อุ้ยแม่ อีบุ๊กอีกแก
แน่นอน ใช่ ตั้งคลิปไอ้บุ๊กอีกแล้ว
ชื่อคลิปอ่ะ อีกแก
กระโดด กระโดดยิงใส่เลยอะ
จะบังอะไรกันเนี้ย ไม่ตาย ไอ้บุ๊กอีกแล้ว
ไอ้นูบด็อกนี่ เอ้ยดูดิ1-33คืออะไรอ่ะ
ใครอะ
ดูคะแนนดิ
<laughs> Dog tag เราไง <laughs> เราไม่เคยเก็บ dog tag เราเก็บเลย
เออเราไม่ได้เก็บมาเลยเว้ย คือเรามีแต่ตายตายอย่างเดียวไม่ได้เก็บเลย
ขอเอาไปใส่ก่อนเถอะ เรามีสองแล้วก็
ดีว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยของกู
ไปเก็บก่อนเก็บก่อนป้าบเรียบร้อยไปสามแล้ว
เราดูดีใจมากเลย เฮ้ยนินจาซะเฮ้ยมันไม่ตาย
ปืนมีแรงน้อง
นี่มันแต่งปืนไงมันแรงวะ
โอ้ย โอ้ย
เอ้ยสักที
จะไปส่งโอ้เยอะแล้วมีเยอะแล้วอ่ะ
<laughs>
นินจาซ่า
มา 49แล้วอะดูดิ อีกนิดเดียวมาชนะนะ
ไม่ตาย โอเคเราใกล้แพ้แล้ว
จีจี
<laughs> โอ้ยไอ้บุ๊ก
<laughs>
4-50ว่ะ
ไอ้บุ๊กอีกแล้ว โอเคฮะคนดู
เฮ้ย
<laughs> ปืนมันนิ่งมากนะ
นิ่งเกินไปละ
ปืนใคร
โอเค ปืนมึงอ่ะ
ไอ้นูบด็อกเมื่อกี้
โอ้ยไม่เล่นละแม่งเอ้ย